เดี๋ยวมาดูการใช้อีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นการทำทีละ step นะฮะ MIT8 นะครับ IGN ก็คือเป็น V3 นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเปิดยากนะครับ เวลาเสียบกุญแจเข้าไปเนี่ย ต้องห้ามออกแรงเยอะนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมครับ ชื่อว่า Titan Legend นะฮะ สำหรับช่วยในการเปิดของ LISHI ได้ ซึ่งถ้าใครได้ไปเนี่ยก็จะทำงานได้อย่างง่ายดายครับ